ตอนนี้คุณแม่อายุ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะคะ แต่คนยังคิดว่าคุณแม่ ห้าสิบ กว่าอยู่เลยค่ะ พอเราตื่นมาส่องกระจกนะคะ เห็นหน้าตัวเองแล้วก็รู้สึกสดชื่น แต่งหน้าก็ง่าย ทำอะไรก็ง่าย รู้งี้ทำมาสักตั้งนานแล้วแหละ สวัสดีค่ะ คุณแม่สุนันทากลิ่นสุคนนะคะ เคยมาดึงหน้าที่เอเปกกับคุณหมอสมบูรณ์ไหวพริบ นี่จะ ห้า ปีแล้วนะคะ ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ตั้งแต่ทำกับคุณหมอสมบูรณ์ไหวพริบไปนะคะ ใช้ชีวิตสบายมากเลยค่ะ แต่งหน้าก็ง่าย ทำอะไรก็ง่าย เพื่อนเจอนะคะ เพื่อนจะบอกว่า เฮ้ย ทำไมดูไม่แก่เลย ดูเหมือนกับว่ายังสาวอยู่เลย พอใจค่ะ พอใจมากมากค่ะ คือเราก็รู้นะคะว่าเราแก่ แต่ว่าเวลาเราส่องกระจกนะคะ ตรงคิ้วเนี่ยนะคะ ย่น นอกน้ำหมาก ตาต่ำจนดูไม่ได้อะ คนแก่นะคะ เวลามันเหี่ยวมันย่นนะคะ ไม่สบายใจหรอกค่ะ คือที่ตัดสินใจทำที่นี่นะคะ เชื่อในฝีมือคุณหมอสมบูรณ์ไหวพริบ แล้วก็เชื่อในโรงพยาบาลเอเปก ยกคิ้วส่องกล้องปักหมุด ดึงหน้า ดึงคอ ทำครบเซตเลยค่ะ เรื่องรอยแผลนะคะ อย่าได้กลัวเลยค่ะ ช่างแต่งหน้า ช่างทำผม บอกว่าไงรู้ไหมคะ แผลอยู่ตรงไหนคะ หาไม่เจอเลยค่ะ ใครที่วัยนี้นะคะ ตัดสินใจที่จะทำอยู่ มาที่นี่เลยค่ะ เอเปก กับคุณหมอสมบูรณ์ไหวพริบ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ดึงหน้า ดี เอฟ แอล กับคุณหมอสมบูรณ์ไหวพริบที่ เอเปก